กราบสวัสดีทุกคนครับอยู่กับผมณัฐวิกเกอร์นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Mr. Meat 2 นั่นเองนะครับวันนี้เรามาดู fan-made กันครับ Keplerians Horror Horror นะครับเป็น Horror News ข่าวของ Keplerian ข่าวปลอมครับ Mr. Meat 2 ครับนี่คือหน้าปกของเกม Mr. Meat นั่นเองหรือว่าลุงขายเนื้อลุงบ้าขายเนื้อที่พัฒนาการมาจากไซโคพาธฮันเป็นไงครับน่ากด play ยังไงอ่ะกด play ไปดีกว่าครับ แล้วเราไปดูกัน นี่ก็คือฉากสคริปต์นะครับ Intro Cutscene
I hope you liked the video.
Mr. Meat ดาวน์โหลด ได้เลย Google Play และ
If so, click on the like button and subscribe to the channel.
App Store เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับผมสำหรับวันนี้ เจอกันเจอปืนบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
Bye bye, see you soon.